ตะกร้อเดี่ยวหญิงสีฟ้าสีเหลืองชิงชนะเลิศที่สนามตะกร้อรายงานตัวเดี๋ยวนี้ตะกร้อชายสีแสดและสีเหลืองรายงานตัวกับอาจารย์พี่วัดและอาจารย์พี่บุญมีเดี๋ยวนี้ ลำดับต่อไป จะเห็นไหมคะว่าขณะแข่งขันทุกสี แม้กระทั่งพิธีกรก็ไม่อนุญาตให้ใช้เสียง สีม่วงจบไปแล้ว ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันลีดเดอร์และกองเชียร์คณะสีเขียวสีเขียวมันม่วนซื่น สีเขียวพร้อม เมื่อพร้อมแล้ว ขอเชิญแข่งขันได้ณบัดนี้ค่ะ
ลีดพร้อม ลีดพร้อม ลงสนามพร้อม รีดรัวรัวสามสี่ สามสี่
ฮะก็สุดนี่มันสุดแค่นี้เหรอ
รีดพร้อมพร้อมค่ะรีดพร้อม
เต็มแล้วเหรอ
ใจมันเพียวพร้อมพร้อมใจมันเพียว ห้าหกเจ็ดแปด คณะสีเขียวเคารพท่านประธานและคณะกรรมการสามสี่ สแตนพร้อม ลีดพร้อม เช็คลีดเช็คลีด พร้อมค่ะพร้อมค่ะ ลีดเชิดใส่เชิดใส่ พวกเราทีมเชียร์ลีดเดอร์และคณะกองเชียร์สีเขียว ขอนำเสนอโซโล่เชียร์ชื่อชุดมันม่วนซื่น อันความมีชัยพร้อม อันความมีชัย สู้ไม่สู้ สู้แค่ไหน ตายอย่างไร รีดรัวรัว สแตนพร้อม รีดพร้อม Stand by stand by สามสี่ ตั้งมือตั้งมือพร้อมพร้อมตั้งมือสามสี่ Stand by สามสี่หนึ่งสองสามสี่ โค้ชหนึ่งพร้อมพร้อมโค้ชหนึ่งสามสี่ โค้ชสองสามสี่ โค้ชสามสามสี่ โค้ชสี่สามสี่ โค้ชห้าสามสี่ โค้ชรวมพร้อมพร้อมโค้ชรวมสามสี่ Stand by สามสี่ ปรัชญาวิไลพร้อมพร้อมปรัชญาวิไลสามสี่ มาวิไลรัว สามสี่ มาวิไลพร้อมพร้อมมาวิไลสามสี่ Stand by สามสี่ ใกล้รุ่งรัว สามสี่ ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งใกล้รุ่งสามสี่ รัวรัวสาม Stand by สามสี่ เจ้าลูกน้อยเจ้าลูกน้อยพร้อม Stand by สามสี่ ดนตรีคือชีวิตรัว Stand by สามสี่ ดนตรีคือชีวิตพร้อม ดนตรีคือชีวิต สามสี่ เมดเล่รัว สามสิบ รีดพร้อมพร้อมค่ะรีดพร้อมพร้อมค่ะเมเล่พร้อมพร้อมเมเล่สามสิบ
มันจริงๆกินกันไม่ลงระหว่างเขียวกับม่วง เสียงบันทึกได้ หนึ่งร้อยแปดจุดสอง เดซิเบล สนุก